ดีค่ะ วันนี้เอวาจะไปไหนดีคะ ไปอะไรนะอ่ะไม่ได้กินเลยค่ะ สกีนะคะ ใส่หมวกแต่ที่บ้านเลยนะคะ ตั้งแต่ที่บ้านเลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเรามาที่ Earl bales นะคะ เอวาก็นี่เล่นหลายรอบแล้ว แต่แบบนี่เขาจะต้องจับ rope ขึ้นไปอย่างนี้ one two three ยิ้มหน่อยค่ะ โอ้โห โอ้โห ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ นี่แหละ ตรงนี้คือที่ Earl bales นะคะเออเอวเอวพยายามเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย นี่คนนี้คือป๊าป๊านะคะซีโอเค เขาถึงข้างล่างกันแล้วอ้านี่คือข้างหลังนะ ไปแล้วโอ้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ bye bye เขาปิดแล้วกี่โมงแล้วเนี่ยป๊าป๊า
หกโมง
หกโมงปิดหกโมงใช่แม่ขวัญว่า คือเขาเหมือนแบบเป็นรถตู้ตู้แบบเนี้ย คือแบบถ้าสมมุติว่าไม่มี snow เขาคงไม่เปิดอะแม่ขวัญว่านะ แล้วคือนี่คือหิมะเทียม ดูเมื่อกี้เราไปเล่นอะมันจะแบบมี rope ใช่ปะแต่ว่าอันเนี้ยคือเป็นแบบเหมือนป๊าป๊าได้ขึ้นปะเล่าให้ฟังหน่อยเป็นไง
ขึ้นสองรอบ
ล่อเป็นยังไงบ้าง
ก็ชันอยู่
ก็คือมันชันเลยเหรอ
ชันถ้าสกีถ้าถ้าเลี้ยวเบรกมันเบรก
ชัน ต้องเบรกให้อยู่
สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมยังเบรกไม่ค่อยอยู่
อ๋อ
ใช่
พิซซ่ายังไม่ค่อยอยู่เลย เออ ก็เลยอันนี้ก็คือเป็นแบบใหญ่ใหญ่ใหญ่ สนุกเนาะ สนุกมากนะไอ้ว่าสนุกไหมคะ แม่ขวัญคือสนุกมาก ไอ้ว่าสนุกไหมคะ ขออีกรอบค่ะ เหมือนกันทำไมไม่ <laughs> เสียงแบบไม่มีแล้วนะคะ จะไปที่สกีมาแล้วนะคะ เราก็มาพบกับโซนิกค่ะ โซนิกวันนี้เราสั่งแบบโซนิกแบบนี้ที่แมคโดนัลล์โอ้โห มีสติกเกอร์เต็มเลยของโซนิกนะคะ ว้าว what is this อ๋อ มันต้องติด ติดเข้าไปนะคะ สมุดสติกเกอร์นั่นเอง ไปตามกันนะคะ